สวัสดีนะครับนานๆตกปลาทุกคนครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องป๋าหนวดฟิชชิ่งวันนี้นะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมป๋าหนวดนะครับ วันนี้ก็มากับ น้าออฟนะครับ น้าออฟอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็ น้าออฟเซียนนะครับ งานการไม่ทำมาชวนมาตกปลาตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับ <laughs> มีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับ ก่อนมืดนะครับ ก็จะมาหาเคาะปลากระสูบนะครับ ผม ปลากระสูบหนองหานนะครับ ไม่ได้ตกนานแล้ว ก็มาคอยติดตามรับชมครับว่าวันนี้ เวลา2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผมกับน้าออฟครับจะได้กระสูบสักกี่ตัวนะครับ ผม ไปรับชมเลยครับผม จอดไม่ผิดหรอกปลาไม่งถอย <laughs> ถ้าน้ำลงลายขนาดนี้ต้องข้ามไป เข้าไปโซนโพนบกแล้วต้องไปอยู่ป่าโซนโพนบก น้ำน่าจะใสแล้วมั้ง จบแล้วปลา เฮียเบิดล่ะ บ่ จ๋อจ๋ออะไร มีคำว่ารถ จะ <laughs> กูยานอยู่ ตัวเกี่ยวแล้วบ่ขึ้น เกี่ยวอะ เกี่ยวกูเกี่ยวเข้าหัว <laughs> เกี่ยวเข้าตา <laughs> ไอ้พวกมาเป็นปลั๊กดำลึกแบบนี้นี่ส่วนมากนี่เกี่ยว <laughs> ฮะ หลุดละ นะโหดร้ายอ่ะ จะพูดถึงตามันหลุดง่ายเนาะ บางตัวแค่โฉบนะโฉบแล้วเยอะมาก็หลุดไปเลยนะ โอ้โหตัว <laughs> สัมผัสได้ถึงพลังงานความใหญ่ โอ้โหปลายปาก สัมผัสได้ถึงพลังงานความใหญ่ของปลา <laughs> กินทีๆหน่อยก็บ่ได้นะไซส์นี้ก็ได้ อะไรติดหัวกูวะ ไอ้นี่ ผ้าบับมันโอ้โหพลังสัมผัสได้ถึงพลังงานความใหญ่ <laughs> สัมผัสได้ถึงพลังงานความใหญ่ <laughs> มันเป็นอย่างรอกมือนี่เขาแข่งปลาหลายมันไม่แข่งปลาใหญ่ มันตกคู่มือเลยในเมืองมึงก็อยู่ทำงานในเมืองมึงคือ มึงก็รู้อยู่ ถนนนั่นหมดแล้วแต่อุ้ยโอ้โห ดูอีนะโอ้โหปวดหัวเลยแบบนี้ โอ้ เกี่ยวหมุนไปพัดมาเลย
ไม่โหดจัง
โอ้ยผมบอกแล้วจะไป จอดถึงที่มันก็ตีกินตีกิน
ผมไปนี่บ่มีอย่างนี้นี่
จักเรือมันคือหลักอะไรทางนี้วะ มันจะกินอยู่ในกล่องเหยื่อมันยังไม่ได้เกี่ยวมันก็กิน กระโดดขึ้นมากินบนเรือผม เกินไปปะ เข้ามาลึกเกินอีกบักหัวหน้าบัดนี้ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไหลออก คะเนียมดอก วันนั้นมันกินอยู่เลาะอยู่ได้ไอ้ปลาสลายเทาอันนี้นี่ แต่มือนั้นมันมีกอสลายลอยเยอะเลย สลายลูกก้อนๆที่มันลอยๆน้ำไปเรื่อยๆนะ ปลามันก็เลย ตามกอสลาย ก้อนสลายกินลูกกุ้งลูกกุ้งพอมีตัวแต่วันนี้ไม่มีเลยไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว ลมพัดแตกหมดแล้วเรือพัดเข้าฝั่งหมดแล้วก็ไม่รู้ อยู่นั้นลมแรงจะทิ้งสมอตีเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วลูกจ้า <laughs> ยังอันนี้แค่ ผู้หมวด อะไรอะนะ อันนี้แค่ผู้หมวด ผู้กองไอ้สารวัตรกับผู้กองแล้วก็ผู้กำกับมันไม่มา ถ้ากูพามานี่นะแต่ทีแรกมันได้ปลาไปแล้ว เราก็ต้องไปให้ทั่วนะไปดูฟังว่าปลามันเข้าหรือยัง วันนี้คนใส่มองมาใส่ปะวะ เฮ้ยหูย มันขึ้นตามไม่โดนเมื่อกี้นี้ หันไปเห็นแต่วงเห็นแต่ไอ้นี่ วงน้ำบุยมัน กูเลยนึกว่าใหญ่ คือนึกว่าใหญ่กว่านี้นะ โอ้ สุดเหยียดครับคอ หูรูด กินเข้าไปทำไมลึกขนาดนั้น นะครับสุดหูรูด นาตีเป็นเปล่านะ บอกแล้วอย่าห่างนานกระสูบหนองหานนะนะ บอกมึงยังไม่เคยตีกระสูบหนองหานเต็มมือป่าวะ เคยป่าวะ ตอนไหนวะตอนเนี้ย ตอนไหนวะ เคยบ่ เคยเล่นหลาย อุ้ย อะไรครับนี่ อ๋อ เอาครับ กัดตอนไหนวะ กัดตอนไหนวะคือไม่เห็นวะ เกี่ยวคางเลย วันน้ามีไหมใส่ไข่ทองแดงอะนะ น่าจะขาดไปแล้วนะน้าบอก
มีนะ
มีแต่ใส่ไข่ทองบ่ โอ้ยไข่ทองก็กิน ที่จริงมันกินทุกสีแหละ ไม่ใช่ผมจะไปตีสีขาวนี่ออนให้กับน้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้าไม่เชื่อนะว่ามันกิน โอ้ ชอบกูคือเป็นขุยวะ กระพงก็ไม่จะตกนะวันนี้เนี่ย ปลาเข็มก็โดนมากี่ตัวแล้ววะ ตัวสองตัว สองสามตัวนี่ว่าปลาเข็ม ตอนนี้อยู่ที่น้ำระดับประมาณ2.50 เมตรนะครับ ไม่กินนะครับระดับน้ำ2.50 เมตร ต้องกลับไปที่ระดับน้ำ1.50 เมตร อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ข้างกอสาลายกอนั้นเลยออฟ ออฟ ข้างกอสาลายเลยอะออฟ ออฟข้างกอสาลายเลยอะออฟ
อันนะ
เนี่ยพอกูจะไปก็แบบนี้นี่แหละ <laughs> แดก <laughs> แล้วพอกูตีต่อ เงียบ
ที่สตาร์ที่ใจ
โทษเหยื่ออย่างเงี้ย ไม่ได้โทษคุณเลยว่าคนประมาณ สาราดิ้นได้วันนี้ก็เอาแล้ววะ <laughs> หมด พาฝูงหนีแล้ว ขาวจั๊ว ขาวจั๊วอ๋อ
โอ้นะ
ขาวจั๊วครับนะ ไม่สู้เลย หมดแดงแล้ว อ่ะ นี่นะครับ ว้าว
ตัวนี้บอกกัด
ไอ้ที่มันหลุดๆก็มาตัวเล็กนะ มาแล้วโหนก อันนี้แค่โหนกยังไม่ถึงนอก ผมบอกนาแล้วมันมีปึ๊ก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  น้าไม่เชื่อผมได้ไงวะ แมลงเริ่มกวนแล้ว
อ่านกินได้อ่านกินได้ดิ
<laughs> ไว้คนเราเลย หลุด
มาแบบนี้ ย้ำที่เดิม
ไหนวะตรงนั้นเหรอได้ <laughs> ตาม นี่แน่เป๊ะ เอ้าแม่งเอ้ย เผื่อมีคู่เผื่อมีคู่
โอ้โห
เผื่อคู่ใหญ่กว่า ตัวนี้ฮะวะ เอ้ยกันก็ใหญ่ฮะไม่หลอกกูได้ สงสัยปลาดุไอ้ปลาเข็มแม่งดุแต่วันลมแรงว่ะ วันลมแรงๆขึ้นสูงๆไง บอกแล้วหมายนี้นี่ตีไปกินโลด <laughs> ฟาดด้วยคันเบ็ดสะบอบักอันนี้ <laughs> ปลาที่ระดับน้ำ1.50 เมตรนี่ตัวดีนะ <laughs> โอ้ยมึงก็อย่าดิ้นขู่เขาหลายเมียมึงก็ได้เนาะ รู้ว่าเจ้าของตัวใหญ่นะก็ทำเป็นดิ้นคุมเขาอีก
หมดยังไง
เป็นยัง ไหนวะพี่ตัวเดียวออฟ <laughs> หามนะ ตีซ้ำไปเงียบกริบเลยนี่ น้ำวนเลย ซ้ำอยู่บ่บัดนี้
ยังไม่ได้กินเลยเลย
เอา บ่ถึกแล้วมันบ่ถึกแล้วเบรกมันโดมันดังได้ปะไดซะ
เปิดตัว
ฮะ
ยังบ่ถือ
มันบ่ถึกแล้วเบรกมันดังได้ปะไดซะห้าม ตัวกูแล้วบักนี้ โอ้ยลมพัด เขาก่อสลายไปเลย